โม่งน้อยนะครับเป็นรถในฝันของผมคันหนึ่งเหมือนกันเคยใช้และชอบมากนะครับจริงๆตัว Eco มันจะเป็นสีดำนะครับอันนี้เราทำสีขาวมาให้ดีด้วยนะครับกันชนหน้ากันชนหลังเป็นสีขาวแล้วนะครับ จ้าเอ๋ คำว่าเรียบของผมคือมันจะเป็นแบบเรียบอย่างนี้แบบเรียบแบบคือเป็นพื้นที่เปล่าเลยนะครับ สวัสดีครับอยู่กับผมครับแจ็ค เจ เอ พี นะครับกับรายการนิพพานรถมือสองนะครับวันนี้พามาดูกับเจ้าคันนี้เลย Toyota Hiace นะครับหรือเรียกกันสั้นๆว่าโม่งน้อยนะครับเป็นรถในฝันของผมคันหนึ่งเหมือนกันเคยใช้และชอบมากนะครับวันนี้มารีวิวนะครับในรถที่เขาเรียกว่าเป็นรถตู้ทึบนะครับเหมาะกับการที่จะเอาไปขนของต่างๆสภาพโคตรสวยเลยมีแกะบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับแต่สภาพดีรับประกันได้เลยนะครับก่อนจะไปดูรีวิวนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ให้ด้วยนะครับไปดูรีวิวกันเลยดีกว่าครับ โอเคนะครับเริ่มต้นนะครับคันนี้เนี่ยภายนอกผมบอกเลยว่าจริงๆมันเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะแต่นะครับคันนี้มีเก็บสีผมเลยขออนุญาตเก็บสีกันชนหน้ามาเลยนะครับจริงๆตัว Eco มันจะเป็นสีดำนะครับอันนี้เราทำสีขาวมาให้ดีด้วยนะครับกันชนหน้ากันชนหลังเป็นสีขาวแล้วนะครับตัวไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าเดิมๆไม่มีตัดหมอกนะครับล้อเป็นล้อกระทะนะครับผมแกะออกเพราะว่าใส่แล้วมันเวลาวิ่งแล้วมันชอบหลุดเดี๋ยวไปโดนรถคนอื่นอันตรายนะครับคันนี้ก็แกะออกให้แล้วนะครับกระจกข้างนะครับก็เป็นกระจกแบบมือปรับธรรมดานะครับเพราะว่าเป็นรุ่นที่เขาเรียกว่าเป็นรุ่น Eco นะครับสำหรับเป็นรุ่นประหยัดใช้งานได้เหมือนกันทุกอย่างติดตั้งเพิ่มไม่กี่ตังค์นะครับพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะผมเคยใช้ผมรู้ดีเลยนะครับมือจับเป็นสีดำนะครับไล่มาด้านข้างคันนี้เก็บสีให้หมดแล้วนะครับจะเห็นเป็นสีขาวเรียบๆเนียนๆอย่างนี้เลยนะครับใครต้องการเอาไปเจาะกระจกใส่ไม่กี่ตังค์รู้มือกันอยู่แล้วครับใครที่ใช้รุ่นนี้หรือใครที่ชอบรุ่นนี้อยู่ ทุกอย่างคือถูกหมดนะครับและก็เป็นรถที่ใช้งานดีคันหนึ่งเลยนะครับเป็นรถครอบครัวก็ได้ด้วยนะครับเวลาเราเปิดขึ้นมาเนี่ยข้างหน้าข้างในเนี่ยมันจะเรียบๆเลย นะเดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวกันอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เนี่ยเราพาไปดูในส่วนของสภาพทั่วไปภายนอกก่อนนะครับเก็บสีให้หมดแล้วไฟท้ายเดิมๆนะครับนี่มองรูดไปเลยนะครับ สวยเลยนะครับไม่มีแผลใดๆทั้งสิ้นนะครับคันนี้ก็จะเป็นเรื่องของภายนอกการแต่งรถเนี่ยจะไม่มีเลยจะเป็นแบบเดิมๆสูตรนะครับเพราะว่าเป็นรถที่เรียกว่าเอาไว้ใช้งานแต่สภาพดีมากนะครับเดี๋ยวเราไปดูโครงสร้างกันหน่อยครับว่าคันนี้โครงสร้างสวยหรือเปล่า เดี๋ยวดูโครงสร้างกันหน่อยนะครับคันนี้นะครับลืมแจ้งไปนะครับก็จะเป็นตัว สามจุดศูนย์ เครื่อง สามพัน ด้วยนะและเป็นตัว Minor Change ปี สองพันสิบสาม พวงมาลัยสี่ก้านแล้วนะครับไม่ใช่ตัวรุ่นเก่านะสภาพดีมากนะครับนี่เปิดมานี่มีจุดเว้าสีด้วยเห็นไหมถ้ามีเว้าสีอย่างนี้เดี๋ยวฝั่งนู้นต้องมีนะครับสบายใจได้แน่นอนเม็ดสวยเลยนะครับเรียงมาไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะครับ รับประกันได้ถ้าคันนี้พบว่ามีการชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อนะครับเดี๋ยวผมซื้อคืนเต็มราคานะคันนี้จะดูยังไงโอ้เพราะว่ารถตู้เนี่ยเขาเรียกว่าเนี่ยมองอย่างเงี้ยแล้วตรงนี้มันก็เรียบๆไปหมดเลยแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าด้านข้างมีการชนหรือเปล่านะครับ ก็เบื้องต้นนะครับตอนแรกเนี่ยอย่างตรงเนี้ยอ่าสติกเกอร์เดิมโรงงานมันอยู่ครบหมดแต่ตรงเนี้ยผมบอกว่าให้อู่สีเขาเก็บมาให้นะเราจะเห็นคราบเป็นเว้าสีนิดนึงไม่มีการชนนะครับแต่ตรงเนี้ยเหมือนกับเวลาขึ้นลงแล้วมันถูบ่อยๆสีมันจางนะครับผมก็เลยให้อู่สีเก็บงานมาให้นะเพราะตอนแรกเนี่ยมันจะเป็นแบบคราบแบบสีแบบหายเลยนะครับ ตรงเนี้ยช่วงนี้เราดูแล้วนะว่ามันเดิมนะครับคราวนี้เราก็ไล่มาเลยนะเดี๋ยวเราการจะดูว่าตรงนี้มันมีพลิกคว่ำหรือเปล่าเดี๋ยวเราต้องไปดูภายในรถนะครับ ดูที่ฝาท้ายนะคันนี้นะครับฝาท้ายตรงเนี้ย body ตรงเนี้ยเดิมนะครับเราเห็นไหมเม็ดมันอยู่ครบ แต่พวกรถบรรทุกพวกนี้ผมบอกเลยรถตู้มันอาจจะมีการแตะท้ายนะเพราะว่ามันอยู่หลังสุดเลยฝาท้ายเขาไม่มีการชนมารองรับแล้วครับมันอยู่มันอยู่แบบแนวเดียวกันเลยนะครับบางทีโดนแตะนิดนึงก็โดนฝาท้ายแล้วนะคันนี้มีการแกะฝามานะ แต่ฝาท้ายเป็นฝาเดิมนะครับ รับประกันมันเป็นฝาเดิมนะมีแกะมาแต่เป็นฝาเดิมมันหมายความว่าไม่ได้ชนหนักถ้าเปลี่ยนฝามารับได้อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนฝามานะเป็นฝาเดิมนะครับ body เดิมหมดเลยนะครับฝั่งนี้ก็เขาเรียกว่าเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับไล่มาเลยเม็ดอาร์คเดิมหมดสวยๆเลย นะ โอเคนะครับเดี๋ยวคราวนี้ไปดูฝั่งโครงสร้างฝั่งนี้หน่อย ฝั่งนี้ดูง่ายเปิดประตูฝั่งนู้นมันเรียบๆดูยาก เปิดประตูมานะครับ ไปใส่ center lock เพิ่มได้นะครับคันนี้เป็นตัวรุ่น Eco นะไม่มี center lock นะครับสติกเกอร์นะครับตรงนี้เดิมๆเลยเนี่ยซอกซับเดิมนะครับไม่ต้องกลัวนะครับสติกเกอร์อยู่บนสีนะประตูต่างๆนี่สติกเกอร์พวกนี้บ่งบอกเลยนะครับรถเดิมแน่นอนนะครับเม็ดอาร์คเดิมอยู่ครบนะ รับประกันโครงสร้างให้นะครับนี่สติกเกอร์อย่างเงี้ยโอ้ยอย่างเงี้ยเห็นแล้วสบายใจ นะครับเดิมๆเลยโอเค คราวนี้นะครับตรงนี้เมื่อกี้ฝั่งนู้นเรามีเว้าสีต้องมี ต้องมีนี่เห็นไหม นะครับ จุดเว้าสีมานะครับเม็ดเดิมสวยๆแบบนี้เลย โอ้โห ได้ body เดิมๆทั้งหมดนะครับคราวนี้เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องกันหน่อยนะครับว่าเป็นยังไงสุดท้ายนี้นะครับบอกแล้วนะฮะ ซ้ายขวาหน้าหลังเดิมหมดนะครับซ้ายซ้ายเดิม ขวาเดิมนะครับเดี๋ยวภายในเนี่ยด้านขวาฝั่งนู้นเนี่ยที่เรายังดูไม่ออกเดี๋ยวผมจะพาไปดูพร้อมกันตอนที่ดูภายในรถนะเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันก่อนนะครับว่าห้องเครื่องเป็นยังไงไปครับ อ่าเปิดตอนนี้นะครับผมเปิดมาที่ห้องเครื่องนะก็มีจุดสงสัยอยู่ก็มานั่งแกะกันสักพักหนึ่งนะครับก็ได้บทสรุปที่ว่าคันนี้เนี่ยมีการแกะฝาหน้ามานะครับมีการเปลี่ยนฝากระโปรงหน้ามานะครับแล้วก็เอ่อแต่เข้าลึกไหมผมว่าไม่เพราะว่าตรงนี้มันเดิมนะครับแต่ฝั่งนี้มีการสาดสีเข้ามานะครับอาจจะเป็นช่างของก่อนหน้านี้เพราะว่าผมเห็นตั้งแต่วันไปซื้อรถแล้วนะครับซึ่งผมไล่ดูแล้วก็ไม่ได้ไม่ไม่ได้มีการชนหนักอะไรนะเป็นรถทั่วไปนะครับเพราะว่าหน้ารถตู้มันสั้นนะเวลาแตะนิดนึงมันก็โดนแล้วนะครับฝั่งนี้มีการสาดสีมาหน่อยแต่ถ้าเกิดว่ามันหนักจริงๆเนี่ยพวกสติกเกอร์มอกมันหายนะอันนี้มีการ พ่นโดนมานะครับก็ไม่ได้แกะก็บ่งบอกถึงว่ามันยังเป็นของเดิมอยู่แหละนะครับแต่เป็นการเก็บงานที่ไม่เรียบร้อยของพวกช่างที่เขาเรียกว่ามักง่ายนะแต่ภายนอกดูสวยงามนะครับแต่ผมสกรีนให้แล้วรับประกันได้นะครับไม่ได้หนักแน่นอนโอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องโดยสารกันหน่อยครับว่าเป็นยังไงอันนี้หลุดนะเดี๋ยวแจกจากการแก้ไขให้นะครับ ภายในนะครับคันนี้บอกเลยว่าสดมากนะสุดท้ายเนี่ยของการขับรถตู้เนี่ย คือเรานั่งอยู่บนเครื่องยนต์นะครับการการขับเนี่ยมันทำให้เราขับง่ายเพราะว่าเวลาวงเลี้ยวเนี่ยมันจะรู้สึกได้เยอะเพราะหน้าเขาสั้นนะครับแล้วเรานั่งอยู่บนเครื่องนะขับง่ายมากสำหรับใครไม่เคยขับเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยว่าจะขับยากคันนี้ขับง่ายนะครับแล้วก็ตัวนี้ถึงจะเป็นรุ่น Eco นะแต่นะครับมี Airbag มาให้ทั้งสองข้างเลยนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับนั่งได้สามคนหรือถ้าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรนะไม่ไม่ไม่มีคนนั่งตรงนี้เราสามารถพับเบาะ นี่ มาตรงนี้ครับวางแก้วได้นะครับแล้วก็ขยายที่วางของได้อีกเยอะเลยนะครับผมเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่เคยใช้แล้วผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ในการใช้ชีวิตประจำวันถ้าไม่ได้ห่วงภาพลักษณ์ว่าเป็นรถตู้นะ ผมบอกว่าคันนี้เนี่ยใช้เป็นรถครอบครัวได้ยาวๆเครื่องยนต์ดีเซลประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ คันนี้เป็นเครื่อง สามพัน ซีซี นะครับในส่วนของหน้าปัดก็จะมีตัววัดรอบมาให้ด้วยนะครับถ้าเล่น สองพันห้าร้อย จะไม่มีนะเจ๊อยู่นี่นะครับคู่มืออยู่ครบหมดนะครับ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับจริงๆแล้วเนี่ยรถปี สิบสาม ก็ประมาณ เก้า ปีรถใช้งานรถบรรทุก หนึ่งแสนเก้าหมื่น ผมมองว่าไม่เยอะนะ สตาร์ททีเดียวติดนะครับเครื่องยนต์ สามพัน ขับสบายๆอยู่แล้ววิ่งต่างจังหวัดก็สบายนะสำหรับใครที่จะซื้อคันนี้ไปแล้วอยากไปใช้ในชีวิตประจำวันนะมาสอบถามข้อมูลได้ผมเคยเล่นตัวนี้อยู่ของแต่งเยอะมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของด้านท้ายกันหน่อยที่มันเป็นตู้เปล่าๆนะครับว่ามันใช้ประโยชน์ใช้สอยอะไรได้บ้างไปครับ จ้าเอ๋ ก็นี่นะครับเป็นส่วนของด้านท้ายนะก็มันจะเป็นพื้นเรียบๆเลยเราสามารถใช้สอยอะไรกับเขาก็ได้นะครับคันนี้จริงๆแบบปรับแต่งแบบแมนนวลได้เลยถ้าสมมติว่าใครเนี่ยใช้คันนี้ในการบรรทุกของด้วยแล้วก็ใช้ในการเดินทางพาครอบครัวไปเที่ยวเนี่ยผมบอกเลยว่าคุ้มนะครับอย่างตัวเบาะเองยึดไว้นะครับใส่เบาะนั่งไปเที่ยวได้นะครับวันหนึ่งเราจะใช้บรรทุกเราถอดเบาะออกก็จะกลายเป็นพื้นที่เรียบๆเลยเรามาดูกันดีกว่าว่าภายในเนี่ยความว่าเรียบของผมมันคืออะไรครับ นี่นะครับภายในเนี่ยคำว่าเรียบของผมคือมันจะเป็นแบบเรียบอย่างนี้แบบเรียบแบบคือเป็นพื้นที่เปล่าเลยนะครับเป็นพื้นที่เปล่าเลยในในในเนี้ยจริงๆแล้วคันนี้มันเป็นรถที่เขาเอาบรรทุกของนะมันอาจจะมีรอยบ้างซึ่งผมมาสั่งให้อู่สีเนี่ยจัดการเก็บงานให้นะครับเราจะสังเกตพวกนี้ที่ผมบอกว่าฝั่งนี้มันเดิมไหมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเราลื้อตรงนี้ออกมาเนี่ยเราจะเห็นซับในต่างๆนะครับถ้ามันไม่บูบี้เวลาเรามองจากด้านในออกไปเนี่ยมันคือ สภาพเดิมๆที่ไม่ได้เป็นรถเป็นการชนนะแต่ถ้าคันนี้มาตะแคงนะถ้ามาตะแคงมาด้านหน้ามันต้องโดนด้วยแต่เราดูแล้วว่าด้านหน้ามันปกติใช่ไหมครับเราก็มานั่งไล่ดูว่าฝั่งนี้มีการชนไหมก็เปิดซับข้างในดูแกะพวกนี้ออกมาดูนะครับเดิมๆหมดนะแต่ในส่วนของตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจัดการเปลี่ยนให้นะครับมันก็มีรอยเป็นคราบเนี่ยพวกนี้เดี๋ยวเราจัดการจัดการเปลี่ยนให้ผ้าหลังคาเดี๋ยวจัดการเปลี่ยนให้มีบ้างเล็กน้อยนะครับ เนี่ยพวกนี้เดี๋ยวจัดการเก็บให้นะครับมีไฟมาให้สองแถวเลยหน้าหลังเลยนะครับประโยชน์ใช้สอยคันนี้เยอะมากๆนะครับซุ้มล้อพวกนี้ก็เก็บสีให้หมดแล้วนะไม่ได้ชนนะครับผมรับประกันให้ถ้าพบว่าชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อผมซื้อคืนเต็มราคานะครับย้ำอีกคำหนึ่งนะครับใครที่อยากได้รถหนึ่งคันนะครับเป็นรถครอบครัวนะครับแล้วก็ใช้งานได้นะแล้วก็ไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้กระบะนะผมบอกคันนี้ก็ตอบโจทย์จริงๆนะครับคุณโมได้ทุกอย่างเกียร์ธรรมดาครับเกียร์ออโต้นะครับติดแอร์ได้ติดเครื่องเสียงได้ตั้งแคมปิ้งได้นะครับบรรทุกของได้ครบสุดๆถ้าคันนี้นะผมบอกเลยอยู่กับผมอีกไม่เกินสองอาทิตย์นะผมใช้เองแล้วนะครับไม่ขายแล้วนะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของภายในทั้งหมดนะเดี๋ยวเราไปดูราคาคันนี้กันดีกว่าครับ สำหรับ Toyota คันนี้นะครับ Hiace คันนี้โม่งน้อยของเรานี่เองนะครับเป็นรุ่น สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดานะครับปี สองพันสิบสาม นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่น กิโลนะครับคันนี้เครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผมบอกเลยว่า คุ้มมากๆตอบโจทย์กับทุกๆคนแน่นอนนะครับคันนี้นะครับราคาพิเศษไปเลยนะครับ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเครดิตดีจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับผ่อนเริ่มต้นประมาณ เจ็ดพัน กว่าบาท หก ปีเท่านั้นเองนะครับใครสนใจสอบถามข้อมูลนะครับผมทิ้งเบอร์ไว้ให้แล้วนะครับหรือ add ไลน์มาคุยกับเรา at sign เจ เอ พี Auto Car ได้เลยนะครับวันนี้ต้องขออนุญาตลาไปกับเจ้าโม่งน้อยของเราด้วยแล้วกันนะครับคันหน้ามีรถสวยๆแน่นอนกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ ผมขอฝากคลิปเก่าๆนะครับไว้ทางด้านขวานี้นะครับจะก็จะมีคลิปรถสวยๆดีๆมารีวิวนะครับเผื่อใครกำลังมองหาหรือว่ากำลังสนใจอยู่เข้าไปติดตามเข้าไปดูกันได้นะครับ